เชี่ย รอบนี้กูอยู่ครัวเย็น
อันนี้ ไขมัน
เฮ้ยเดี๋ยวไปไม่เก็บนี้เพิ่ม
ถ้าเกิดตามร้านหรือตาม
อันนี้นะที่รู้ใช่
ห้องอาหารบางทีเขา เอาไปเจียวเอาน้ำมันเก็บไว้เอาน้ำมันไปทำอะไรเอาน้ำมันมาเสียแกะอีกทีหนึ่ง เห็นไหม เคยอยู่มันสั่งมันเนื้อมาให้หั่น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  แล้วก็เอามันเนื้อมาเจียวเพื่อเอาน้ำมันไปผัดพาสต้าเอาน้ำมันไปทำลากูลากูคือโบโลเนส โอเคเนาะเขาก็คือเอากลิ่นทบเข้าไปอีกทีหนึ่ง เศษเนื้อตรงนี้ เอาไว้ทำ trimming ทำซอสได้นะครับแต่ไขมันผมไม่เอาเนาะเพราะถ้าเกิดไขมันคุณใส่เยอะเกินไปในซอสเวลาเคี่ยวไปเรื่อยๆเคยเห็นซอสแตกมันป่ะ นั่นแหละมันคือการ มีน้ำมันเยอะเกินไปในซอสหรือไม่ก็เคี่ยวจนแตก นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเอาไป sear อะไรเงี้ยกลิ่นมันจะดีมากนะครับ โอเคต่อมา เมื่อคุณเอา ตัวไขมันตรงนี้เสร็จหมดแล้ว นี่คือเนื้อ นี่คือเนื้อนะย้ำว่านี่คือเนื้อ ให้เรากรีด แบ่ง part ไปเลยจิ้มเข้าไปให้มันทะลุอีกฝั่งหนึ่ง แล้วกลับมาอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้คือพังผืด คุณจะเห็นว่ามันจะมีรอยต่อ ของพังผืดด้วยนะครับ ตรงนี้คือกระดูกให้เราใช้มีดเปิดพังผืดออก ถ้าเคยทำซี่โครงหมูลักษณะเดียวกันเลยคือมันจะมีพังผืด ตรงนี้นะครับ เมื่อคุณดึงพังผืดออก มันจะเป็นแผ่นใสๆออกมาอย่างนี้ หลังจากนั้น เราก็จะ ขูด เห็นกระดูกไหม ซูมเลยครับ มันจะเห็นกระดูกว่ามันเป็นกระดูกที่มันเป็นใสๆเลยกับตรงนี้ที่ยังไม่ขูดให้เราขูดนะครับ มันจะขูดทำให้กระดูกของเราสะอาดง่ายขึ้น ส่วนตรงนี้เราก็ ตัดออกไปเลย trimming เอาไป ทำอะไร
ซอส
ผัดซอสนะครับ ด้วยตัว เมนูของผม มันไม่ได้ขึ้นจากสต็อกแท้เพราะนั้น วิธีลัดผมก็จะเอาเนื้อไปผัดก่อนการทำซอสเพื่ออะไร เพิ่มกลิ่น อาหารคืออะไรครับย้ำอีกรอบหนึ่งแต่งรสแต่งสี
อืม
แต่งกลิ่นนะครับ
พูดให้กระดูกขาด
อย่างพวกพังผืดพวกนี้ก็เอาไปทำซอสต่อได้เลย นี่เนาะ ขูดได้อย่างนี้ คราวนี้ ก็ขูด ขูดจนกระดูกมันใส พูดไงดีขูดจนกระดูกมันใส อ่ะ ให้ดูกระดูกอันนี้คือขูดแล้ว อันนี้คือยังไม่ขูดโอเคไหม
เดี๋ยวกระดาษทรายมาพับ
เดี๋ยวจะส่งมาให้ดู
ให้มันคมกว่าเดิม
จะได้เห็นความต่าง
เอาวินอนกันด้วย
เวลาขูดนะครับใช้ลักษณะของการขูดออก พอขูดออกปุ๊บ มันก็จะรูดออกมาได้ง่าย ไอ้กระดูกที่มันเป็นกลมๆอย่างเงี้ยขูดง่าย แต่นั้นมันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่มันจะขูดค่อนข้างยากนิดนึง นะครับ คือกระดูกที่มันเป็น ชิ้นใหญ่ๆตรงเนี้ยเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมมันถึงยาก ส่วนที่จะมีกลิ่นรส ชัดที่สุดคือส่วนที่เป็น กระดูกที่ติดกับเนื้อข้างใน นะครับรสชาติมันจะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบกินแกะแล้วไปแทะตรงกระดูกอ่ะ มันจะกลิ่นค่อนข้างแรง นะครับ ถ้าขูดไวๆหน่อยก็สักครึ่งชั่วโมงเนาะแต่ถ้าเกิด ใครขูดช้าก็ผมเคยเจอขูดอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะครับ ก็จะเสียเวลานิดนึง
กระดาษทราย
พอๆกับแล่ปลาวันก่อนหรอมั้ง
เอ้ยกูอยู่อันอื่นละ กูรอดละ รอบนี้
เนาะ
รอด
อ๋อ
เก่ง ยึดหน้ารับใยหน่อย
ตรงเนี้ยเนี่ย
โอ้โห อย่างนี้ต้องหาซื้อ
นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงต้องมีคอมีดตรงนี้ไว้ทำอะไร โอเคเนาะ เข้ากลางกระดูกตรงนี้ได้แล้วก็ เอาไว้ขูดตรงนี้ได้
ต้องพกมีด
เห็นว่า
ติดตัว
มันก็จะเกลี้ยงได้ง่ายขึ้น นะครับ เวลาเลือกใช้มีด ไม่ต้องซื้อแพงนะย้ำอีกรอบนึงคุณชอบซื้อมีดแบรนด์ของผมซื้อมาอันนี้แค่7เล่ม 2,000 ลองหารดูว่าเล่มเท่าไหร่ เท่าไหร่200 กว่าบาทเองไม่เห็นต้องแพงเพราะนั้น ซื้อมา ใช้ให้มัน ถูกวิธีการใช้ของมัน ไม่จำเป็นต้องซื้อแพงนะครับ
ถ้ามันแข็งแรง
ผมเห็นเด็กๆหลายๆคนซื้อมีดมา เล่มละ 4-5 พัน แล้วแบบ
อย่างน้อยมัน
แพงจังเลย
งอได้
สี่ห้า
แล้วเก็บใช้เก็บไม่ดีใช้ไม่ได้ใช้ไม่เป็นก็
รู้สึกเจ็บมือ
ไม่มีประโยชน์
เล่มละหมื่นยังไม่มี คนอื่นมันเป็นหมื่น
เพราะฉะนั้นไม่ต้องแพงไม่ต้องแพง
ก็ไม่แพง
4-5 พันจานบอกแพงเจอเล่มละหมื่นเข้าไป
กูช็อกอะ
จริงๆกูไม่กล้าซื้อเลย ซื้อมาก็เก็บอะ
ไม่ค่อยได้ใช้เลย
ซื้อมาเสร็จอะอยู่บนหิ้งอะ บางเล่มอะ <coughs> นี่เล่มหนึ่ง30,000ไอ้เหี้ยดูอีกเล่มหนึ่ง
แล้วก็เวลาขูดกระดูกนะครับ ถ้าขูดแล้วเห็นเป็นไขขาวๆหลุดออกมาหยุดขูดได้เลยโอเคไหมการขูดไขขาวๆขึ้นมาตอนนี้คือเวลาคุณขูดแล้วมันกินเนื้อกระดูกไปแล้ว นะครับ มันจะทำให้มีดของคุณอ่ะ มันกินเนื้อมีดไว มันก็จะไม่ค่อยคม
ไม่ค่อยคม แต่มีดไม่คมด้วย
แบบขูดกระดูกเยอะเกินเดี๋ยวมีดมันจะทะลุ
อ่ะ
แค่นี้ก็รับคมก็หมดคมแล้วนะ จากประสบการณ์
เทสกระดูกหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ใกล้เกลี้ยง
แต่ว่าต้องละเอียดขึ้นมา ไม่งั้นมันจะดูไม่สวย
โอเค อันนี้นะ ขูดกระดูกจนเสร็จหมดแล้ว หน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ กระดูกเกลี้ยงๆอย่างนี้นะครับ เมื่อขูดเสร็จแล้ว มันจะมี กระดูกที่อยู่ระหว่างข้อ กระดูกที่อยู่ระหว่างซี่ของมัน ผมขอขูดมันด้านหลังนิดนึง ให้สังเกตดูนะ ให้สังเกตดู อันนี้คือหัวกระดูกใช่ไหม อันนี้คือหัวกระดูก หัวกระดูก หัวกระดูก และระหว่าง หัวกระดูก มันจะมีร่องตรงกลาง ร่องตรงกลาง ร่องตรงกลาง ซึ่งไอ้ร่องตรงกลางนี่แหละ มันจะมีกระดูกที่อยู่ข้างในร่องตรงกลางอีกทีหนึ่ง คุณจะต้องเอากระดูกไอ้ตรงนี้ออก เพราะถ้าเกิดคุณไม่เอาออก นึกภาพตามเวลา แกะมันอบสุก เนื้อมันก็จะหดใช่ไหม พอเนื้อมันจะหด เวลาคุณจะหั่นแบ่งอ่ะ มันก็จะติด ตรงกลางกระดูก มันก็จะหั่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง มานั่งคว้านเอากระดูกตรงนี้ออก ซึ่ง ถ้าเกิดอันไหนมันไม่มีแสดงว่าตอนที่เขา cutting cap off ออกเนี่ย หัวกระดูกมันหลุดไปแล้ว หรือมันชิ้นเล็กมาก มันก็ไม่ต้องเอาออก แต่ถ้าเกิดสมมติว่าบางชิ้นมันจะเป็นชิ้นใหญ่ขวางอย่างนี้เลย สมมติว่านี่คือกระดูกมันจะขวางอย่างนี้เลย นั่นหมายความว่าเวลาคุณจะหั่นเป็นไง มันจะติด เพราะนั้นต้องเอาออกด้วย เห็นไหม ซึ่งอันนี้มีแต่อันเล็ก แต่เดี๋ยวผมจะเอาออกให้ดูนะครับ
อืม ไม่ เล็กนี่ ไม่น่าเล็ก รู้ว่าเมย์ยากสุดทุกอย่าง จริงๆมันไม่ยากแค่ปั้น
โอเค ถ้าเกิดคุณ คว้านจนเจอแล้วอ่ะ
อันนี้คือเล็กแล้วใช่ไหม
เนี่ยดึงออกมาแล้ว เห็นไหม เห็นตรงนี้ป่ะ มันคือกระดูกที่มันแปะอยู่ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องเอาออกด้วยนะครับ ถ้าชิ้นไม่ใหญ่มันไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเกิดชิ้นใหญ่อ่ะอาจจะต้อง เช็คนิดนึง แล้วก็ระวัง เวลาคุณแงะตรงเนี้ย คุณจะชอบว่าเฮ้ยไอหัวเนี่ยมันแงะไม่ออกที มันคือกระดูกเส้นตรงนี้โอเคไหมเช็คดีๆนะครับ
เนี่ย
ก็
ทีเฮีย
จบเลย ยิ้มแห้ง
มีอยู่รุ่นหนึ่ง
กูว่ามี
ใช้เชฟไนท์เห็นอย่างนี้ป่ะ ให้ทายเกิดอะไรขึ้น
ผัก
มีดแป๊ก ปลายชู่เลย
ซ่อม ซ่อมได้
ไม่ใช่ทันมันมีถัง ไว้ ปลายมีดไปเลยนะครับ
อ๋ออย่างนี้ต้องเข้าแล้วมีดใหม่
เพราะฉะนั้นระวังระวัง
หาเลิกซื้อมีดใหม่
ที่ต้องซื้อให้ครบทุกตัว
ใกล้จะครบแล้วอีกนิดนึง
ซื้อ
กูก็นึกว่ากูเรียนสายญี่ปุ่น
มี
ไม่ได้ใช้เลย
ใช้ได้ ใช้กินเมื่อกี้อีโต้รุ่นเดียว
เออ อันนี้บวกเลย
ประมาณนี้นะครับ เมื่อได้ประมาณนี้ อันนี้ชิ้นเล็กผมไม่มีปัญหาไม่ต้องออก
ขนาดนอน 40,000 ไม่ถึง
silver skin ตรงนี้นะครับ
เอาออก
ปาดออกดีกว่า
<coughs>
โอเค
อืม
นี่ตรงนี้พอเนาะ ถ้าเกิดคุณเอาส่วนที่เป็นไขมันตรงนี้ออกอ่ะ มันจะหลุดแผ่ออกมา ทำให้ดูดีไหมเนี่ย คุณเห็น silver skin ตรงนี้นะผมเอา silver skin ตรงนี้ออกเนาะ แต่ถ้าเกิดตรงนี้ มันจะมีส่วนที่เป็นไขมัน ซึ่งไขมันตรงนี้มันเชื่อมระหว่างชิ้นเนื้อข้างล่าง เปิดให้ดูดีกว่าจะได้เห็นภาพ ถ้าเกิดคุณปาดตรงนี้ออกปุ๊บ เนื้อตรงนี้ มันจะหลุดออกมาอย่างนี้ เห็นไหม เห็นอะไรไหม มันจะหลุดออกมาหมดเลย
อ๋อ
ซึ่งตรงเนี้ย มันไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดเป็นอีกซีกหนึ่ง เนื้อส่วนเนี้ยจะเป็นครึ่งหนึ่งของ เนื้อทั้งก้อน ถ้าเกิดคุณเอาออกเนื้อของคุณจะแบบ ก้อนนิดเดียวเลยนะครับ แต่นี้ผมขอปาดนิดเนาะจะได้เห็นภาพ
ลงทุน
แล้วผมขอแต่งเลย
โอ้โหมันเหลือนิดเดียวเลย
เสร็จ เมื่อได้เนื้อมา สิ่งต่อไปที่เราจะทำ คือเอาไปเสีย เอาไปเสียเนาะ แต่อันนี้ผมขอเก็บเอาไว้ผัดซอสก่อน ส่วนเนื้อตรงนี้ผมจะเอาไปเสียนะครับ ใช่ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเชือก เราสามารถเอาเชือกมามัดให้มันเป็นทรงอย่างนี้ได้เลย เห็นไหม กระดูกมันได้ตั้งได้ อันนี้ผมไม่ได้มัดเชือกนะครับ